เชอชาพาตะลุย Harbor Island สวนน้ำลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ บ้านไหนกำลังมองหาที่ปล่อยพลังให้กับเด็กๆนะคะ รับรองที่นี่ไม่ผิดหวังเลยจ้าซึ่งที่นี่เขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะแม่ตู้ล็อกเกอร์ผ้าขนหนูใดๆพร้อมจ้ะ เปลี่ยนชุดกันแล้วก็พร้อมตะลุยเลยค่ะ เริ่มกันที่ Little Island นะคะ โซนนี้เด็กเล็กห้ามพลาดจ้ะก็มีสไลเดอร์เล็กๆนะคะ มีน้ำนู่นนี่นะคะ เด็ก happy จ้ะแถมยังมีโซนเล่นน้ำเล่นทรายตรงนี้นะคะ เด็กๆชอบมากค่ะ บ้านไหนสายชิลก็มาที่โซน Lazy Island เลยจ้ามานอนบนห่วงยางลอยชมดูวิวไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆบนพื้นที่กว่าหมื่นตารางเมตรอะแม่ คือทุกอย่างเป็นธีม Aqua World คือแบบฟินอะไปกันต่อจ้ากับ Super Island แม่ ซึ่งมีสไลเดอร์อยู่ประมาณ สิบแปด แบบได้ คือตั้งแต่รุ่นแบบ baby ไปจนแบบ extreme สุดๆ ไม่ต้องสืบจ้าสองสาวคือชอบมาก แต่ละอันแต่ละแบบก็คือขึ้นไปหลายรอบมากใดๆคือสไลเดอร์ที่นี่เขาทำถึงมากแม่ คือมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยเลยนะ เพราะว่าเขาแบบมาตรฐานระดับโลกเลยจ้ะแม่ บ้านไหนชอบความตื่นเต้นแนะนำ Sky Rider เลยจ้า ลูกๆ บ้านไหนสาย art แนะนำ Art Island เลยจ้า มีกิจกรรมให้ทำเพียบแม่ งาน craft งาน DIY ต่างๆ มีหมด ในส่วนของห้องน้ำก็คืออุปกรณ์พร้อมมากจ้ะ ในส่วนของอาหารการกินนั้น Harbor Food Hall ก็คือจัดเต็มอลังการมากแม่ ไม่ว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวหรือว่าอาหารการกินใด ๆ ก็คือมีทุกอย่าง ตามเชอชามาสนุกกันค่ะ ที่ Harbor Island The Mall Life Store บางกะปิค่ะ